อุบาสิกาพุทธสาวิกาในสมัยพุทธกาล การเรียนรู้พระพุทธศาสนาเรื่องนางสุชาดาเสนานีกุดุมพีอุบาสิกาผู้เลิศด,ด้านถึงสาระก่อนคนเราเกิดมาแล้วควรแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเองในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะดีไปกว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราอาจกล่าวได้ว่าธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงประทานให้มานั้นเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติพึงมีในยุคปัจจุบันพระอริยะเจ้าผู้สแสวงหาหานทางแห่งการดับทุกข์เมื่อ,อยังไม่ได้พบเจอธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ท่องเที่ยวเดินทางสแสวงหาเรื่อยไปแต่เมื่อได้มาพบเจอธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้าถึงพระธรรมกายและได้เป็นพระอรหันต์แล้ว ชีวิตก็ถึงความสิ้นสุดของการแสวงหาในสมัยพุทธกาลก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ธรรมนางสุชาดามหาเศรษฐินีก็เช่นเดียวกันนางเป็นผู้แสวงหาบุญให้กับตนเองอยู่เสมอเมื่อ,อยังไม่ได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านางก็ได้ทําบุญในความเชื่ออื่นๆแต่เมื่อได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนางก็ไม่ได้แสวงหาเนื้อนาบุญอื่นอีก มุ่งสั่งสมบุญในบุญญาเขตของพระรัตนตรัยเท่านั้นบางคนในโลกนี้ได้พบผ่านของดีแล้วก็มักปล่อยผ่านเลยไปแต่ผู้มีปัญญายอมยึดสิ่งที่ควรยึดไว้ได้ดังเรื่องราวของมหาเศรษฐีท่านนี้ขอเชิญติดตามฟังค่ะย้อนไปเมื่อหนึ่งแสนกลับล่วงมา ตรงกับกาลสมัยแห่งพระปทุมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบรมครูของสรรพสัตทั้งหลายในภพสามครั้งนั้นนางสุชาดาอุบาสิกาไปบังเกิดเป็นกุลธิดาในเรืนอนอันมีตระกูลแห่งหนึ่งณกรุงหงสาวดีเมื่อเจริญวัยขึ้นก็มีโอกาสได้ไปฟังธรรมในสำนักของพระปทุมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เห็นพระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งอุบาสิกาท่านหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตะทัคคะในด้านถึงสรณะก่อนอุบาสิกาทั้งปวงกุลธิดาเห็นดังนั้นก็เกิดความปลาบปลื้มยินดีปรารถนาที่จะเข้าถึงฐานะอันเลิศนี้เช่นเดียวกันนางจึงได้ตั้งความปรารถนาณเบื้องพระพักของพระบรมศาสดาจากนั้นก็ตั้งใจสั่งสมบุญกุศลอย่างยิ่งยวด เมื่อละโลกแล้วก็มีสุขติเป็นที่ไปและตลอดหนึ่งแสนกับนั้นนางได้เวียนว่าอยู่แต่เพียงเทวโลกและมนุษยโลกเท่านั้นไม่เคยพลัดไปเกิดในอบายภูมิเลยเมื่อการเวลาผ่านมาถึงสมัยแห่งพระสมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ปัจจุบันก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงตรัสรู้ธรรมนั้นกุลธิดาได้มาบังเกิดในเรือนกุดุมพีชื่อเสนียะณนะตำบลอุรุเวลา ณตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมะคตบิดามารดาตั้งชื่อให้ว่าสุชาดาเมื่อนางเจริญวัยขึ้นนางได้ไปยังต้นไทรแห่งหนึ่งแล้วตั้งความปรารถนาบวงสวงแก่เทวดาผู้สิงสถิตยอยู่ณต้นไทรนั้นว่าถ้าเราไปยังเรือนสกุลที่มีชาติเสมอกันและได้บุตรชายในคันแรกเราจะทำพลีกรรมโดยบริจาคทรัพย์แสนหนึ่งแก่ท่านทุกๆปี ต่อมานางสุชาดาได้แต่งงานกับเศรษฐีแห่งเมืองพราราณศีคนหนึ่งและได้ตั้งคันขึ้นเมื่อคลอดบุตรออกมาก็ปรากฏว่าเป็นบุตรชายสมดังที่นางได้บนบานไว้กับเทวดาณต้นใส่นั้นทุกประการนางได้ตั้งชื่อบุตรชายของตนว่ายะสาฝ่ายเศรษฐีและนางสุชาดาได้เลี้ยงดูบุตรของตนเป็นอย่างดีโดยสร้างปราสาทสามหลังให้อยู่ ประสาทหลังหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูหนาวหลังหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูร้อนและอีกหลังหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูฝนทั้งยังจัดหาสตรีผู้มีความงามและมีความสามารถทางด้านดนตรีมาคอยบำรุงบำเรอขับกล่อมบุตรชายของตนให้อิ่มเอมในเบญจาการรมคุณเรื่อยมาในครั้งนั้นพระมหาบุรุษเจ้าชายสิทธัตถะทรงเสด็จออกผนวด และได้บำเพ็ญทุกะกิริยาครบ6ปีบริบูรณ์เมื่อการล่วงมาถึงรุ่งอรุณแห่งวิสาขบุรณมีขึ้น15ข้าค่ำเดือน6พระมหาบุรุษได้เสด็จมาประทับณต้นไทรที่นางสุชาดาเคยบวงสวงไว้การเสด็จมาของพระองค์ในครั้งนี้ได้ทำให้ปริมนทนแห่งต้นไทรนั้นสว่างสวยเรืองรองด้วยพระรัศีของพระองค์อย่างน่าอัศจรรย์ ในวันเดียวกันนั่นเองนางสุชาดามีความประสงค์จะกระทำพลีกรรมแด,ด่เทวดาผู้สถิตณต้นไทรเหมือนที่เคยกระทำมาเป็นประจำจึงตื่นแต่เช้าตรู่เขี่ยวน้ำนมและหุงข้าวมะทุปายาตในเวลาที่นางหุงข้าวมัทุปายาตอยู่นั้นฟองข้าวมัทุปายาตฟองใหญ่ๆผุดขึ้นวนเวียนไปทางขวาไม่มีฟองใดกระเด็นออกมานอกเตาเลย เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าเท้ามหาพรหมได้นำทิพยสเวตฉตรมากั้นอยู่เบื้องบนที่หุงข้าวมัทุป,ปายาตฝ่ายเท้าจตุโลกบาลได้มาถือพระขันอารักขาเตาไฟที่หุงข้าวนั้นอยู่ในทิศทั้งสแม้เท้าสักกะก็ได้รวบรวมฟืนมาติดไฟและเทวดาในทวีปทั้งสี่ก็รวบรวมโอชะมาใส่ลงในข้าวมัุปายาตนั้นด้วย ฝ่ายนางสุชาดาเห็นความอัศจรรย์เหล่านี้จึงเรียกนางปุณณธาสีหญิงรับใช้มากำชับว่าแม่ปุณณนะวันนี้เทวดาของเราน่าเลื่อมใสเหลือเกินตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็นความอัศจรรย์เห็นปานนี้เลยที่จะกระทำพลีกรรมแด่เทวดาโดยเร็วเข้าเถิดนางปุณณธาสีรับคำของนางสุชาดาว่าดีละแม่เจ้า จากนั้นก็เรียบขมีขมันไปยังโคนต้นไทรทันทีครั้นเมื่อไปถึงนางก็ได้เห็นพระมหาบุรุษนั่งอยู่และมีพระรัศมีแผ่ไปโดยรอบจึงรีบวิ่งกลับมาบอกนางสุชาดาว่าเทวดาประทับนั่งอยู่โคนต้นไม้แล้วเจ้าคะ่ะฝ่ายนางสุชาดาได้กล่าวว่าแม่มหาจำเริญถ้าเจ้าพูดจริงเจ้าก็ไม่ต้องเป็นทาสีอีกต่อไป จากนั้นนางสุชาดาได้จัดข้าวมัทุปายาติอย่างสวยงามประณีตลงในถาดทองคํามีค่าหนึ่งแสนเอาถาดทองอีกถาดหนึ่งปิดและหุ้มห่อด้วยผ้าขาวห้อยพวงของหอมพวงมะลัยไว้รอบๆแล้วยกขึ้นเดินไปยังต้นไทรเมื่อไปถึงทันทีที่นางได้เห็นพระมหาบุรุษนางก็เกิดปีติอย่างแรงกล้าก้มตัวลงตั้งแต่สถานที่ที่ได้พบ ลดถาดลงจากศีรษะเปิดถาดออกแล้ววางข้าวมัทูปายาตพร้อมทั้งถาดไว้ในพระหัตถ์ของพระมหาบุรุษพนมมือไหว้แล้วกล่าวว่าขอมโนรถของท่านจงสำเร็จเหมือนมโนรสของดิฉันที่สำเร็จแล้วเถิดจากนั้นจึงกลับไปยังที่อยู่ของตนด้วยความร่าเริงใจฝ่ายพระโพธิสัตว์เสด็จไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงวางถาดทองไว้ริมฝั่งลงสงสนานแล้วเสด็จขึ้นมาจากแม่น้ำทรงปั้นข้าวมะทุปายาต49ก้อนสเสวยข้าวมะุปายาตนั้นแล้วก็ทรงลอยถาดทองคำลงในแม่น้ำและทรงปฏิญาณว่าถ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้ขอให้ถาดใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ถ้าหากเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าขอให้ถาดใบนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำและเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าถาทองคําได้ลอยทวนกระแสน้ำไปไกลถึง80ศสอกอย่างรวดเร็วกระดุดม้าที่มีฝีเท้าเร็วฉะนั้นพระมหาบุรุษทอดพระเนตรเห็นสุพนิมิตดังนั้นทรงแน่พระไยว่า เราจักต้องได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยทรงบังเกิดความโสมนัสแล้วเสด็จนิวัดไปประทับพักกลางวันอยู่ที่ป่าไม้สาละซึ่งมีดอกบานสบครั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราครั้นถึงเวลาเย็นพระมหาบุรุษเสด็จออกจากป่าสาละมุ่งพระพักไปสู่ต้นสีมหาโพธิ์ แต่ในระหว่างทางได้พบกับโสธิยะรามซึ่งถวายยญาคามาแปดกรรมพระมหาบุรุษทรงนำาญ้านั้นไปปูลาดใต้ข่วงไม้สีมหาโพธิ์ผินพระพักไปทางทิศบุรพานั่งขัดสมาธิคูบลังแล้วตั้งพระไถยมั่นคงเด็ดเดียวว่าแม้เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือเพียงหนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากว่าเรายังไม่ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตราบใดจะไม่ทำลายสมาธิบัลังตราบนั้นพระมหาบุรุษทรงตั้งพระวรกายตรงดำรงสติมั่นหยุดใจเรื่อยไปในที่สุดพระองค์ทรงได้บรรลุพระสัพพัญยุตยานแตร่สรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันเพน็ญวิสาขาปุรณมีนั่นเอง พระองค์ทรงประทับอยู่ที่โพธิมณฑลเสวยวิมุติสุขอยู่เจ็ดสัปดาห์ต่อมาทรงประกาศพระธรรมจักรโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันและอยู่มาวันหนึง่งทรงเล็งเห็นอุปนิสัยแห่งการบรรลุธรรมของยะสะกุลบุตรผู้เป็นบุตรชายของนางสุชาดาจึงเสด็จไปประทับนั่งอยู่ณโคนต้นไม้แห่งหนึง่ง ในครั้งนั้นยยสากุลบุตรเห็นสตรีทั้งหลายที่คอยขับกล่อมบำรุงบำเรอนอนหลับน้ำลายไหลมีกิริยาที่ไม่น่าดูไม่น่าชมจึงเกิดความสลดสังเวชตัดสินใจลงจากปราศาสตร์ในเวลากลางคืนเดินเข้าไปในป่าอิสิปตนะมฤคทายวันและได้พบกับพระพุทธองค์คร้นได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุโสดาปติผลณที่นั้นเอง ครั้นรุ่งเช้านางสุชาดาผู้เป็นมารดาของยะาากุลบุตรขึ้นไปยังปราสาทของลูกชายแต่ไม่พบเห็นลูกชายจึงเข้าไปหาเศรษฐีผู้เป็นสามีแล้วถามว่าท่านขหาบดีเจ้าค่ะพ่อยะา,ากุลบุตรของท่านหายไปไหนหนอเมื่อหาจนทั่วแต่ไม่พบ เศรษฐีและนางสุชาดากระวนกระวายใจมากจึงรีบส่งคนขี่ม้าไปตามหาลูกชายสุดที่รักในทิศทั้งสี่ส่วนตัวเองก็เดินออกตามหาในป่าอิสิปตนามฤิกายวันเมื่อเดินไปได้ระยะหนึ่งก็ได้พบกับรองเท้าทองคำของลูกชายที่ถอดทิ้งไว้ดังนี้แล้วจึงเดินไปตามเส้นทางสายนั้น ขณะนั้นเองราผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีมาแต่ไกลครั้นแล้วทรงดาริว่าฉไหนหนอเราพึงบันดาลอิทธาพิสังขารให้เศรษฐีนั่งอยู่ณที่นี้แต่ไม่ให้เห็นยัะษกุลบุตรผู้นั่งอยู่ในที่นี้เช่นกันและแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงบันดาลอิทธาพิสังขารดังพระพุทธดมริ ครั้งนั้นเศรษฐีได้เดินไปพบกับพระบรมศาสดาแล้วกราบบังคมทูลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นยะัสะกุลบุตรบ้างไหมพระพุทธเจ้าค่ะฝ่ายพระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนขหบดีถ้าอย่างนั้นเชิญน,นั่งบางทีท่านนั่งอยู่ณที่นี้จะพึงได้เห็นยะัสะกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นี้ เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ร่าเริงบันเทิงใจว่าถ้าเรานั่งอยู่ณที่นี้จกเห็นยสะกุลบุตรได้เศรษฐีจึงถวายบังคมราผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่งเมื่อเศรษฐีนั่งเรียบร้อยแล้วระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอนุปุปพิกถาแล้วตรัสแสดงอริยสัจสี่ ในเวลาจบพระธรรมเทศนาเศรษฐีมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุโสดาปติพลครั้นเศรษฐีได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้วข้ามความสงสัยได้แล้วจึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาสิทธิของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาสิทธิของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยเอเนกปริยายอย่างนี้เปรียบเหมือนบุคคลงายของที่ควา่าเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีจักสุจกเห็นรูปดังนี้ข้าพระพุทธเจ้านี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปฝ่ายยะสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นั้นได้ฟังธรรมที่พระบรมศาสดาแสดงธรรมแก่บิดาของตนเป็นครั้งที่สองซึ่งในเวลาจบพระธรรมเทศนายสะกุลบุตรก็ได้บรรลุอรหัตผลครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงดำริว่า ยะสะกุลบุตรไม่ควรจะกลับเป็นคฤหัสหัเหมือนครั้งก่อนถ้ากะไรเราพึงคลายอิทธาพิสังขารน,นั้นได้แล้วจากนั้นพระพุทธองค์ทรงคลายอิทธาพิสังขารให้เศรษฐีได้เห็นยะสะกุลบุตรนั่งอยู่ครั้นแล้วเศรษฐีได้พูดกับย่สะกุลบุตรว่าพ่อย่สะมารดาของเจ้าโศกเศร้าคร่ำครวญถึงเจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิด ฝ่ายยะสกุลบุตรได้ชำาเลืองดูพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสกับเศรษฐีว่าดูก่อนขหบดีท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไน่ย,ยสะสกุลบุตรได้เห็นธรรมด้วยญาณทัศนะเพียงเสขภูมิเหมือนท่านแต่เมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรม,มตามที่ตนได้เห็นแล้วได้รู้แจ้งแล้ว จิตพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นดูก่อนขหบดียะสะกุลบุตรควรหรือเพื่อจะกลับเป็นข้หัดบริโภคกาเหมือนดังเดิมเศรษฐีได้ทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสรับรองว่าดูก่อนขหบดียะสะกุลบุตรได้เห็นธรรมด้วยญาณทัศนะเพียงเสขภูมิเหมือนท่าน เมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมตามที่ตนได้เห็นแล้วได้รู้แจ้งแล้วจิตพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นดูก่อนขหะบดียะัสะกุลบุตรไม่ควรจะกลัาเป็นคฤรืหัสบริโภคการมเหมือนเป็นคฤรืหัครั้งก่อนการที่จิตของยะัสะกุลบุตรพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นนั้นเป็นลาบของยะัสะกุลบุตร ยะสศะกุลบุตรได้ดีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะขอพระผู้มีพระภาคเจ้ามียะสศะกุลบุตรเป็นปัจฉาสมณนะจงทรงรับพัตาหาารของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้เถิดพระเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณีภาพ ครั้นเศรษฐีทราบการรับนิมนต์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้ลุกจากที่นั่งถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักศิลแล้วกลับไปเมื่อเศรษฐีผู้เป็นเครือบ,บดีกลับไปแล้วไม่นานยะะะกุลบุตรก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเถิดในเวลานั้นพระพุทธอ,องค์ตรัสว่าเธอจงเป็นทิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดเมื่อยักษกุลบุตรได้รับการบวชแบบเอหิพิกขุอุปสัมปทาจากพระบรมศาสดาแล้ว เช้าว,วันด่งขึ้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอันตรวาสกแล้วถือบาทจีวรมีท่านพระยะเป็นปัจชาสมณนะหรือเป็นพระผู้ติดตามเสด็จพระพุทธดำเนินไปสู่นิเวศของเศรษฐีผู้เป็นบิดาของพระยะครั้นมาถึงพระพุทธองค์ได้ประทับนั่งเหนือพุทธอาถที่เข้าปูลาดถวาย ลำดับนั้นนางสุชาดาผู้เป็นมารดาของพระยศะ,ะพร้อมด้วยภรรยาเก่าของพระยศะ,ะตั้งแต่สมัยที่ท่านยังไม่ได้บวชได้พากันมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสอนุปป,ปพิกถาแก่นางทั้งสองแล้วตรัสแสดงอริยสัจสี ในเวลาจบพระธรรมเทศนาสตรีทั้งสองได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาปติพลนางสุชาดาและลูกสะพ้ยได้กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาสิทธิของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนักภาสิทธิของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุเห็นรูปดังนี้หม่อมชั้นทั้งสองขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระองค์จงทรงจำหม่อมชั้นทั้งสองว่าเป็นอุบาสิกาผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ในเวลาต่อมาพระพุทธองค์ทรงประกาศยกย่องนางสุชาดาว่าเป็นเอตะทัคคะทางด้านเป็นผู้ถึงสรณะก่อนอุบาสิกาทั้งปวงในโลกนับเป็นเกียตรติประวัติอันยิ่งใหญ่ที่ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูตลอดไป นางสุชาดาได้เป็นผู้เลิศในด้านถึงไตรสรณะ,ะก่อนและได้ปฏิบัติตนตามหลักเทวสูตรซึ่งประกอบด้วยการลุกนั่งการกราบไหว้การให้อาสนะการฟังธรรมการเงี่ยโสดทรงจำรู้ธรรมและปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิดซึ่งเป็นธรรมะของผู้เจริญโดยเป็นผู้มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนและรู้จักปฏิบัติต,ต่อบุคคลที่ควรปฏิบัติด,ด้วย ดังนั้นผู้ที่จะเจริญได้ต้องมีความเคารพในพระรัตนตรยัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และเป็นผู้มีความเคารพในตรายสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาการทำความเคารพเป็นการตระหนักให้ความสำคัญกับสิ่งที่ควรให้ความสำคัญเพราะพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่เลิศเป็นเครื่องนำออกจากทุกข สิกขาคือศีลสมาธิปัญญาก็เป็นเครื่องดับทุกข์ในชีวิตของเราและอีกประการหนึ่งการที่เราเป็นคนว่าง่ายก็ย่อมเป็นที่รักของครูบาอาจารย์ก็ทำตามท่านโดยไม่ลังเลสงสัยพร้อมแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีและการได้พบกัลายนานมิตรที่ทำให้เราได้มาพบพ่านสิ่งดีๆอย่างนี้ นับเป็นบุญญาลาภแห่งความเจริญงอกงามของเราโดยแท้ทีเดียวดังตัวอย่างเรื่องราวของนางสุชาดาที่ได้มีโอกาสพบเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสามารถกระทำที่พึ่งที่ระดึกที่แท้จริงให้เกิดขึ้นกับตนเองได้สมกับเป็นแบบอย่างอันดีงามที่เราทั้งหลายควรปฏิบัติสืบไป